ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับน้องวันนี้เขากลับมาอยู่กันในช่อง SGOT LAND กันครับ ทุกคนได้ได้ค่ะนี้ก็เป็นมือวันซ้อมรับปริญญาย่อยของเฮาครับ ทุกคนก็คนเยอะมากๆครับผมนี่เลย ฮ้อนมากๆแล้วประเด็นคือ เห็นบ่ชุดเฮาแบบมีความเป็นแบบเอาเอาจักหน่อย แล้วก็ภายในงานครับ ก็มีร้านอาหารเปิด เปิดมากมายเลยนะทุกคนนะ แต่ประเด็นคือมันฮ้อน เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในหม่องบริเวณเย็นๆกัน ซึ่งเตรียมมาดีไว้นำแตงโม นี่เลยก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะฮะทุกคนนะ ประมาณนี้ คนเยอะมากๆ ซึ่งหม่องที่ผมเรียนน่ะเป็นอาชีวะ แล้วที่นี่ เป็นอาชีวะเกษตรภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เพราะว่าจะเป็นมหาลัยใดวิทยาลัยใดที่ขึ้น ที่ขึ้นกับอาชีวะปอตรีนะทุกคนนะ ก็ มาร่วมตัวกันอยู่ที่นี่รวมทั้งที่ภาคเหนือ รวมทั้งถึงภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ที่ขึ้นกับอาชีวะก็คือมารับปริญญาตรีที่ วิทยาลัยการอาชีวะปทุมธานีอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับ ซึ่งขั้นตอนการรับก็จะมีแบบเหมือนเราต้องไปลงทะเบียนตรวจ พวกอันนี้อย่างเขาเอิ้นผู้ตรวจพวกอันอุณหภูมิร่างกาย แล้วทีนี้เราก็สิ ไปตรวจ เครื่องแต่งกายอยู่หม่องบริเวณนี้ครับ เพื่อที่จะเข้าไปในโดมนะ และตรงนี้ก็เป็นจุดบริเวณถ่ายภาพครับทุกคน ฮ้อนอยู่นะตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากได้รูปภาพก็สามารถมาที่จุดบริการจองภาพได้นะฮะ เขากรอกชื่อที่อยู่แล้วเขาก็สิส่ง อะไรมาให้ราคาก็ประมาณร้อยบาท เดี๋ยวเข้าไปในห้องแอร์กันเลย นี่ก็จะเป็นบริเวณภายในอาคารครับผม ซึ่งตอนนี้เหงื่อผมออกบางแห้ง แล้วประเด็นบริสุทธิ์ผมโอ้ my god ตายตายเลยนะตอนนี้ร้อนมาก เข้าไปข้างในกันเลย เข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วครับ เย็นมากๆครับผม เย็นสบายชื่นใจชื่นใจนะฮะ แต่ประเด็นเขาพอเดี๋ยวโทรศัพท์เขามาดิผมลอยออกมาคนเดียว เพราะว่าผมเห็นมุยคนหนึ่งเขาเขามาได้ ข้างในครับ ทุกคนเย็นมากๆ อันนี้เป็นโดมพักรอนะทุกคนนะ ก็สิมีคนเยอะมากๆ แล้วก็แต่ละแถวก็สิแบ่งเลยว่า แถวไหนเป็นแถวไหนเออนี่จะเป็นแถวนี้แถวนี้แถวนี้ประมาณนี้ครับ นี่เขาจะมากินอันนี้ครับ สดชื่นมากเลย การรับปริญญาก็จะมีแบบ เหมือนเขาเลี้ยงเขาพร้อมครับผมมาตอนเช้านะแต่ว่าตอนเที่ยงคือเขาบ่อยากเขากินแตงโมไปเลย ภาคบ่ายครับเขาก็สิมีการไป
ทั้งยกหนึ่งยกสองของภาคเช้า
ซ้อมรับอีกทีหนึงนะ เพราะว่าเขาอยู่ที่ภาคบ่ายครับ
ทำได้สวยงาม
ส่วนภาคเช้าก็จะเป็นอีกของวิไลหนึ่งนะทุกคนนะที่ที่ทำการสอบเวลาตอนเช้า
ความสาบัน ต้องชื่นชม
เขาจะแบ่งเป็นระบบดอกว่าเออ
ทาง กรรมการผู้ฝึกสอนอาจารย์ผู้
ภาคใดอยู่เอ่อวิไลใดมหาลัยใดอยู่
ฝึกสอน นะครับ
ภาคเช้าหรือภาคบ่ายครับ ของผมเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ภาคบ่าย
ตามกำหนด
แล้วเราก็นั่งอยู่ริมริม
การของเรา
ริมริมฝั่งนี้นะ
เราจะเริ่มโหลดบัณฑิต
สุดท้ายเลย มันจะเป็นแถวดอกแถวที่ยี่สิบสี่
ภาคบ่าย
โต๊ะนั่งเท่าไหร่สามสิบเก้านะคะเข้ากับเบิงครับทุกคนนะเพราะว่า
ในเวลา สิบสามนาฬิกา
เขาต้องเบิงเพราะว่ามันต้องรายชื่อเขาสิตรงกับหมองนางเขาพอดีเป๊ะๆเลยแล้วก็อันนี้
ขณะนี้ เหลืออีกสามนาที
เขาเรียกว่าทริป
ฝากท่านอาจารย์ดูแถว
เขาเรียกว่าหยังก่อน อันนี้ไหม
ช่วยกรุณาเช็คบัณฑิตโดยด่วนครับ
แท็กบ่ อันนี้เขาเรียกว่าแท็กครับทุกคน ทริปปะนะเรียกว่าแท็กครับ อันนี้เป็นตัวจับสัญญาณว่า
บัณฑิตที่อยู่ภายนอก
เขามีรายชื่ออยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว
เร่งรีบบริหารตัวเองจัดการตัวเอง
ประมาณนี้ครับติดสองอัน สองใช่
เข้ามาในโรงพักรอ
ก็สิประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวรอ
ตอนนี้เลยนะครับ
ประกาศอีกทีนึงว่าเฮาสิได้ไปสอบเวลาใด
วันนี้
ก็จะเป็นแอร์นะ
บัณฑิตผู้หญิง
เย็นมากๆ อันนี้เป็นแอร์แบบติดตั้ง
ในเรื่องของ
แอร์ที่เขามาติดตั้งใหม่ๆอ่ะ นี่ไง
เสื้อใน
ให้เช่าแอร์
ที่
มันเป็นแอร์เคลื่อนที่
คู่มือสั่งห้ามสี ต่างๆไว้
เดี๋ยวเข้าไปนั่งหมองเก่าเฮาดีกว่า
นะครับ ก็ควรไปแก้ไขพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีกหนึ่งวัน
คนเยอะมากๆเลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะฮะภายในงานนะ
บัณฑิตผู้ชาย
แต่ว่ามือจริงคือเขาบ่สามารถเอาโทรศัพท์มาถ่ายบรรยากาศจังซี่ได้
วันนี้ก็เรียบร้อยไปส่วนมาก เจอปัญหา
อันนี้คือ
ก็คือในเรื่องของเข็มขัด
มือซ้อมซ้อมรับธรรมดาซื่อๆ
ยังไม่ได้เหรอ
อันนี้เขาประกาศครับผมเขาก็สิประกาศนะว่ามันมีอย่างแน่นะ
เดี๋ยวคุณบอกแค่ให้ ได้ยังลำดับที่เท่าไหร่
ลำดับที่สามสิบเก้าครับ
ไปนั่งที่ตัวเองได้แล้ว
ครับผม เขาที่
เข้าทีเดียวจนกว่าจะเสร็จพิธีการในการสอบ ในค่ะเรียบร้อย คือแชมพูเนาะเลยค่ะวันเดียวเท่านั้นแล้วก็ไปทำศีรษะได้ตอนต่อไปนะคะและตักให้เรียบร้อยคอนแทคเลนส์ใช้ได้เฉพาะสีใสเท่านั้น นะคะที่เป็นที่มา
โอเคครับแล้วตอนนี้เขาก็ทำการรับปริญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซ้อมรับว่าเป็นรับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่จะกลับบ้าน แต่ตอนนี้กำลังเดินหน้ากลับก่อน โอเคครับเดี๋ยวกลับกันดีกว่านะทุกคนนะ ชวับชวับ ถ้ากันไทยมาคลิปนี้นะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันแล้วนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เก็บภาพบรรยากาศดีๆก่อนนะฮะ วิแดดตกมากว่างี้เป็นมุมวิวโคตรงามเลย มีโฮมเลยอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับกันดีกว่า